ใบเตย อวยพรวันเกิด ลุก น้องชายสุดที่รักสุดซึ้งกินใจ เปิดคำอวยพรวันเกิดที่พี่สาวอย่างใบเตยสุธีวันเขียนถึงลุกชาญวิทย์น้องชายสุดที่รักต้องบอกว่าซึ้งมากๆสำหรับวันเกิดปีนี้ที่นอกจากจะเห็นภาพตื่นมาทำบุญตักบาตรแต่เช้า และไปฉลองวันเกิดกันแล้วใบเตยได้เขียนคำอวยพรไว้ยาวเหยียดอย่างสุดซึ้งผ่านอินสตาแกรมไว้ว่า Happy Birthday นะลูก LUXXCT น้องสาวที่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตแม่ใบขอให้น้าลูกมีความสุขกับชีวิตที่ต้อง move on ต่อไปนะลูกคู่ควรแก่การได้รับความสุขแล้วนะนับจากนี้ขอให้หัวใจของน้องแข็งแรงขึ้นทุกวันวันให้น้ำตาและความเศร้าโศกทุกๆอย่างค่อยๆจางหายขอให้ความเจ็บปวดค่อยๆลดลงตามกาลเวลาขอให้เวลาเยียวยาเราสองคนจับมือข้ามผ่านวันร้ายๆในชีวิตขอให้หัวใจที่แตกสลายของเราค่อยๆกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งพี่สาวคนนี้กลับมาแล้ว สัญญาว่าจะดูแลทุกคนและเป็นผู้นำในครอบครัวที่จะทำให้บ้านและครอบครัวของเรากลับมามีความสุขอีกครั้งในวันที่น้องอ่อนแอพี่สาวคนนี้จะโอบกอดและแข็งแกร่งแทนน้องตลอดไปขอบคุณน้องที่ตลอดระยะเวลาที่พี่เตยไม่อยู่น้องทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวแทนพี่ตะพีได้อย่างดีแบบที่ไม่รู้ว่ามนุษย์คนหนึ่งจะก้าวผ่านความเปลี่ยนแปลงกระทันหันของชีวิตนี้ได้อย่างไร ขอบคุณที่ดูแลเวทมนต์เป็นอย่างดีแทนแม่มาตลอดเวทมนต์โตขึ้นเขามาย้อนดูเขาจะต้องรักน้าลูกของเขามากที่สุดขอบคุณที่ทำหน้าที่ดูแลคนรักจนถึงวินาทีสุดท้าย และสำคัญที่สุดขอบคุณที่สู้เพื่อพี่เตยในทุกๆวันรู้ไหมว่าตอนอยู่ในนั้นสองคนที่พี่เตยคิดถึงแทบขาดใจคือเวทมนต์กับน้าลูกต่อไปนี้แม่ใบจะไม่ไปไหนอีกแล้วนะเราจะสู้และกลับมาทำให้เบบีของเราอบอุ่นและมีความสุขที่สุด สุดท้ายนี้ Enjoy your special day. I hope.